ใส่ชูชีพแล้วพร้อมรบไปเร็วเร็วเร็วไปเร็ว เร็ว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 นีโม่ไปพร้อมยังพร้อมยังนีโม่มาไปเร็วเร็วไม่กล้าว่ายน้ำเหรอลูกเร็วเร็วพ่อใส่ชูชีพให้แล้วไปเขามี name and phone number ไว้ด้วยนะนี่เห็นไหมมี name and phone number เดี๋ยวต้องใส่ได้นะ
ยืนลิงเลยไอ้โม่หันหน้ามา
ไอ้โม่ไปเร็วไปเดี๋ยวเราหิ้วเองเลยนี่มันมีที่หิ้วนี่ที่หิ้วไปเลย นี่ดูหิ้วนีโม่ไป ลงน้ำไป
ให้มันเดินเอง
เอาลงเลย เดี๋ยวนิโม่ลงน้ำไม่เคยเล่นน้ำ ลงไปเลยอีทลงมาดิเดินไป ดูกลัวกลัว นิโม่กลัวไม่เคยเล่นน้ำลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลย โอ้นิโม่ว่ายน้ำได้ <laughs> เร็วเร็วอีทลงนี่น้ำเย็นโอเคดูนิโม่มาเร็ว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 เอาวะ เร็วเร็วนิโม่เก่งเร็ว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 
เก่งเก่ง
เร็วมา โอ้คลื่นช่วยดูดิ
เก่งเก่งโอ้ต่างอะไร
คลื่นช่วยดูมาแล้ว
ต่างไหน
มาแล้วดูดูดู
ดูเขา
มือหางตกเลยนะแม่ผู้หญิงผู้หญิงเร็วนิโม่อยู่ไหนอีระวังลื่นอีลึกแล้วนะเกงเปียกนะ โอ้นั่นก็มีเป็ดมา ดู นี่ไงจ่ายไปแล้วนี่ไง ดูนี่พาร์ค คนเต็มเลย นั่นคนก็เล่น paddle board ถ่ายรูปเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไอ้พวกมันเหนื่อยแล้ว
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมลงเตรียมพร้อมลงดูดูว่ายใหญ่เลยดูดู ติดเกาะครับแล้วตอนนี้คลื่นมาแรงมากเลยเร็วๆกล้ากระโดดไหมเร็วๆนี่โม come here เร็วมาเร็วนี่โมไปเร็วคลื่นแรงนะเร็วลูกเร็ว เร็ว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 มา เร็ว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  เร็วเร็วเขาเล่นเรือไปเร็ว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 มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วไปเร็ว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  เร็วเก่งเก่งไปไปไปแล้ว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 เร็วนี่โมไป ไปเร็วขึ้นมาไป ไปเร็วมาเร็วเร็ว เร็วนั้นครับครับครับนั่นมาแล้วครับบอลมาแล้วไปโมมาขึ้นมาไปเร็ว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  ไปเร็ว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 โมไปเร็ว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  โดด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  โดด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  เอาอีกเดียวโดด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  โดดโดด เร็ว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 มันจะโดดได้เร็วเร็วโดดโดด ไป ไปไป โอ้หมดสภาพ เห็นไหมหมดสภาพสั่นแงะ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 เลยดูดิทั้งที่อากาศร้อนจะตาย ดูดิหมดสภาพสั่นแงะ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 เลย
อันนี้
ดูนี่ เดินไม่เอาละ ดู หมดสภาพแล้วนีโม่เอ้ยเดี๋ยวหมาตัวอื่นเขาลงไปเก็บของไปเก็บอะไรดูที่เล่นแค่เนี้ย
เข้าไปหาเรา
เนาะ ไม่เอาละดู ไม่เอาละ
ไม่ลากพื้นเลย
หางตกเลยอ่ะดูดิ เล่นดู โอ้โหมันจะหนาวได้ขนาดนั้นโลกฮะ ชูชีพก็มี